สบายดีพี่น้อง เปิดมาเห็นครกกับสากโลด มีกินอีกแล้วพี่น้อง กำลังตำข้าวเบื่อสิแกงหน่อไม้ ออกไปเอาหน่อไม้ไผ่หวานอยู่น้ำปะนุ่ย ต้มแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ ตำข้าวเบื่อพี่น้องอย่านางบ่หลายก็เลยตำใส่ทางกลาง ปกติคันมันหลายเราสิตำแล้วก็เราก็ตองเอาแต่น้ำมันเนาะ อันนี้ตำใส่ทางกลางเลย ของมินบ่อยู่ ตากล้องเราบ่อยู่ ไถนาอันกะนาอยู่ลุ่ม ขาตะกะอยู่ลุ่ม ก็บ่ลุ่มปานใดเนาะตีนบ้าน มันร้อนพี่น้องเอ้ยเปิดพัดลมใส่ เป็นตาสิเข้าตาแท้นี่ หน่อไม้ค่ะพี่น้องต้มสุกแล้วแท่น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  อยากเป็นเขียวๆเนาะ ใส่ผักขะแยงแห้งลงไป จาก <coughs> ใส่ทางกลางพี่น้องเอ้ย อย่านางบ่หลายเนาะ เปิดพัดลมพี่น้องเอ้ยมันร้อน โพดโพเนาะตกกะซองตาน่ะเป็นมื้อ เพื่อ เพื่อสูบน้ำเพื่อสิมาขาดมาไถ เพื่อสิหว่านแล้ว มื้อหนึ่งพอดี เป็นตาแซ่บเนาะ ปิดไว้ก่อน เดือดแล้ว ตำพริกก็ไม่แหลก ตำพอดีนะแกงพอดีนะอุจุนะพี่น้องตำพอละ หมอเฮานี่ <laughs> มันคาบอันต้มหน่อไม้นะมันคาบ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเอ้าบ่ล้างหมอ <laughs> ต้มปิดไว้นะมันปูมเลย เจ้าลงลงไปอัน เบิ่งพอน้องมินขาดหน้า ห่อนแล้วห่อนแล้ว เจ็บปลาแดก ปลาแดกเฮานี่เอามาแต่น้ำไม่ใหญ่ หลายเติบอยู่แต่ว่าเฮาใส่กระป๋อกน้อยๆเอามาหลายเติบ โอ้ปลาแดกเหม็น แซ่บเป็นแซ่บเลยแหละ ใส่กระปูพี่น้องแกไว้เมื่อวานนี่ พอดีมีกลิ่นหอมๆหน่อยหนึ่ง อืม หมดแล้ว จีนาย ขัวจีนายเรือนั่นน่ะ โอ้ยหอมกระปู หอมกระปูเตะดังขนาดเลย แกะไว้คืนหนึ่งนะพี่น้องแล้วมาแกงมันสิหอมดอกผู้บางคนบ่มักก็สิว่าเหม็น แต่ว่าเฮานี่หอมแซ่บ ยามบ่ายพี่น้องแกงแกงกินยามบ่าย หากก็หากะสิว่าง แต่ว่าบ่ทันแล้วดอกยังตาหนึ่งบ่ทันหวานกะ มาตุ เกือบเบิดห่อ แนวแซ่บ เบิ่งในกล้องคือว่าหลายตัวจริงบ่ได้หลาย ตักก่อนพี่น้อง อันเทื่อแม่ลูกอ่อนกินนำเนาะ เพราะว่าเราสิใส่ผักขาเด้ อืม ป้านุ้ยเพิ่นมักเนาะ ป้านุ้ยว่าใส่ผักขาแหน่เด้อว่าซั่น สิบ่เป็นขัวหน่อไม้บ่พี่น้อง น้ำหายหมดเลย พร้อมเสิร์ฟหมุดจอมากินนำกันเด้อ เด้พี่น้องถ้วยนี้บ่มีผักขา ถ้วยนี้มีผักขา <laughs> อืมเป็นตาแซ่บเลย มาเด้อพี่น้องมาเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน กินอยู่ข้างหน้าพี่น้องสวัสดีป้าลุงแม่ลอย
สวัสดีป้าลุง
หัว อืมป้านุ้ยเก็บผักขา ปลาตัวน้อยเรียกมาดู มาเด้อปลาลุงค่ะ มาเด้อปลาลุงเรียกมาดูเอาไหม ปลาลุงมาเด้อค่ะ เอาไหมเอิ้นปลาลุงไหม
ปลาลุงมาเด้อ
หมุดจอมาพี่น้องอ่า สิกินเบิดกินเบิดบ่นี่
สบายดีพี่น้องมาได้กินแกงน้ำมันน้ำปลานุ่ยเด้
เข้าบ้านยับเข้าเนี่ย นี่ไปปลานุ้ยไปนี่
อ
สบายดีพี่น้องกินแกงหน่อไม้น้องกันเด้อ
อยู่ขวาอยู่ข้างสวนเพิ่นเอง
เออ
<laughs> ข้างสวนยาวาน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาแซ่บแซ่บ
ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกล
นี่มาพี่
กินแกงหน้ำไม้น้ำกัน
นี่เอาอันนี้เลยนี่ถ้าบ่อยากอันห่วงเอาถั่วมาเอา
แก่ทั้งคืน
ยามันกินเลย
ถ้าบ่อยากกินอันนี้เอาถั่วมาเอา
เบิ่งปนุอีกินก่อน
มาหิมาหิมาหิม
ตัวถั่วดินนะป้าบ่แม่น
แล้ว หืม
บ่มีผักคะนะอย่าเอาเอาเอาบ่วงผักคะไปจุ่มเนาะ เอาหม้อติ้มมา
โอ้ยเอา
หม้อติ้มมาตั้งเอาก่อน
เอาถ้วยมาตักเอาจริงทำอยาก
อืม
สู้พอได้กับปูมันใช่คือดอกใช่บ่
แม่ลอย
หามาบ้านเนี่ยแล้วแกไว้เนี่ย
เออ
แม่ลอยเห็ดขักเนาะ
แซ่บเนาะ
มันหอมไหน
ไปช้อนก่อนเสียวกับปูมา
อือ
ชูเอาละไม้ไม่ใช่แม่นได้ดอกใช่เนาะ
หลายๆ อืม
มาอีหน้าป้า
เอาเลย เด้อมาเด้อ
กินน้ำกันเด้อพี่น้องแกงมาไม้ รอบบ่าย
แซ่บแซ่
แซ่บเนาะ คักอะไร
สั่งไว้อย่า
อืมแม่ลอย
มาเด้อพี่น้อง
ไปไหมเขา
มา
กินอยู่นี่บ่หรือว่าอันนั้น
บ่พริกดอกบ่กินดอก มันคนละถ้วยเลย
อืม
กินบ่นะ
เออเฮ้ยไม่ร้อยรีบข่าวนี่ ฮะ
อ่ะใครกันอยากก็สิกินน้ำ
เยอะเด้อเยอะเด้อ
อันนี้ ตัวนี้ใส่ปลาคาตัวนี้ไม่ได้ใส่
แซ่บแซ่บ
ได้นั่งข้างงาน
แซ่บแบบนี้ได้
เออนั่งข้างป้าก็ได้
แกงหน่อไม้มันที่แซ่บนะ
เอากระทำปวดขาไปหาเอา
กินน้ำมัน
หมุนอยู่ซ้ำความรอบ
เออ
นี่นี่ขา
อืม เบื่อพักคะ
เนี่ยป้า
คักขนาด อืมหาเรื่องเอาเรื่องบ้ง
อยากจะได้กินโลดเรียบ
อืมชื่อเอา
อืม
อืมยกเรื่องร้อยเขา
ก็มาก็ได้สดโลด
เออทำไมอีหยังอันนี้นะ
น้ำไม้อัน
เดี๋ยวเนาะเออทำไม
เคี้ยวผักแท้
หวาน
อืม น้ำไม้อันไข่ตุ๋ง
ไม่น้อยใหญ่ๆนะ ไข่ตรงบ่
อืม นกเอาเด้อเขาเด้อพี่น้องเด้อ
แม็กกี้ ตะวันแม็กกี้
ระวังลงถั่วด้วยแม่ ลงถั่วอันพักค้ากับอันพักอันนี้มันปนกัน
เอายังก็
อืม
บุแม่นหน่อไม้ไปบ้านใช่ปะ
อืม
อืมเคี้ยวค่ะอันเนี้ย
อืมเดี๋ยว
แซ่บเนาะ กินซ้ำไหม ครับ
พักเว้นด้วยเนาะ
ครับ
มันไม่แก้ห้องไปเบิ่งนะ
แก่แล้ว
มันดา
อืม
อืม
อืม ไปสอนรอบหน้านี่สิเก็บอันกระปุกหลายๆชื่อทางไปใช้รถ
อืม
เออ
อืมมันลอยแก่ไว้ว่านนี่แท้
ดองไว้ดีไหม
แซ่บ
ดอกมันเค็ม เขาแก่ปลาเหรอ
แกแต่เช้าเกลือบ่แม่นเราเฮือเด้อ
นี่เขาแก้
กดข้าวเกลือ
เขาแก้จะคืออะไร
เป็นนัวใส่น้ำจักหน่อย เกลือไว้
ทำแก้ไปคือหนึ่งแต่ตู้เย็นลูก
มันไม่ทำแซ่บเลย
อืม
เมื่อยผู้เดียวกับหน้ากับหลัง
แน่นนี่มันเนี่ยอืม
สู้แท้ให้เดียวมันลงสวย
อืม
แซ่บอยู่บ่
ตกปลาเนี่ย
ของอัน
สบายดีพี่น้อง
แซ่บ
โหนข้างหลังก็มีโออิชิพี่น้องไอ้ขวดต้นบักไงเลย
พอไปกด แต่
<laughs> ชัดเจน
ขาดอีกเนาะ
ต้นโออิชิ
มันจัก
ค่ะ เนี่ยระหว่างไม่ใช่
ลงท้อง
มันบ่ยากไม่โดนแต่มันยาก
แกงหน่อไม้แพ้คนแล้วเนาะมื้อ มื้อละคนแพ้แกงหน่อไม้
แมงวันนี่แหละ
บ่เบิดก็อย่าทิ้งมัน
ใส่ข้าวเด้อคันยานอัน <coughs> คนชอบในลางคน
ให้แม่หนู
โน่บ่กินเนาะ
ไม่อยาก
นี่ก็แซ่บ
เจ้าผู้มักแท้
แซ่บมัน
อย่าตากแดดแล้วติ
แต่ก็บ่แท้ใจถั่วใจจ้ะ
มันแซ่บมันประดับกระปู
อืม
แซ่บได้เฮาแกงใส่ยามหน้ากดก็ใส่แล้วกดก็ได้ ดองแล้ว
แล้วก็แป้งเนาะ
อืม
แป้งใส่
ข้าวกินเรียบ
อืม
ราคานี่
เสือของรถป่ะ
อืม
ทำทำหมัดเอา
ก็ไม่พึ่งงามงาม แควนเอา
เราลงประเด็นนะแม่
หึ
<coughs> เอาลำมันอันมันเข้าอัน แก้วเลยมันเป็นเยอะแล้ว
กินแทงกระปูแซ่บ
ผักลายแนว
งามนะไปเสียบ ฮอด
แกงไม่ลายผมมีไปกินน้ำเนาะ
อืม
เกาหลีก็บ่ลงมาเนาะ
มือลอยคือจัง
มันไม่ใช่อะไรอ่ะ
เกาหลี
บักตะวันเลยหมอหมักนะ
มาเด้อมาเด้อชู
ตาเบน
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ตะวันเกาหลี
น้องอย่าคงจะมีเนาะแมงดานะ ให้หน้านั่น
อืม เขาว่าไม่น้ำใจไม่เหลือ
โก้มันก็งอมเอานะพายด้วยช่องช้ำโตของวัน
อืม
เขาว่ามีน้ำหมองได้มีหมองนั้นแมงดาอันตรายแต่เขาว่าปีนี้
เต่าน้อยก็ช่องช้ำโตบักงอออกขึ้นมาเล่น พ่อว่าบักคอยจังบ่มี
มีเจ้าบอก
เออในน้องสาดูมันโบกมัน
มันพวกกระเดานะเนี่ย
ตาย เออ หายกูกระเดาเฉพาะบ่มีบักหอย
ตัวน้อยบอก
เออยังน้อยๆชาวปกติ
อืม
บักล่อเล่น
จะว่าออกแม่แม่ลูกเนาะ
เออมันก็ออกหั่นแหล้ว
อืม นอนไปงามหลายละ
เขาจะไปถีบลงหัวไปเลย เออแพะเก็บ จากมัน
นี่ก็คือนั่นหรอบ่
เนาะแบบ
ไปเลย ทุกคนละ พอดีแหละ
นี่ชะโลนะ
แม่นบอก
อืมแม่นแล้ว
อืม พอดีกินถะ
มันบ่ไหวแล้วหั่นนะ
บ่มีไก่ไปได้ที่เนาะยาไก่เฮา
อืม
อืม
บ่
บ่มี
ไข่ตัวเองไม่ดอก
มีแล้วไก่ แต่บ่ไก่ตัวอื่น
งัวแหละ
แซ่บอะไรพี่น้อง ลาเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมาถูทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี แกงละไม้เรือคน
ตู้แล้วว่าว่าแม่อีติ้งก็บ่แกง